ดู อันนี้วิธีการต่อสายไฟนะเนี่ย เอาแบบง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าถ้าเราต่อแบบเนี้ย ต่อแบบเนี้ยเนี่ยเวลาเวลาเราดึงมันจะหลุด นะ เราก็ต้องต่อแบบนี้ครับ เนี่ยอย่างนี้นะ แล้วก็บีบ บีบตรงนี้ อย่างนี้นะเห็นไหมหลังจากนั้นแล้วก็ดึงมา ดึงมาข้างหลัง แล้วก็พับข้างหลังครับ เห็นไหม มันจะดึงไม่หลุดเลย เห็นไหม เห็นไหม นะครับเสร็จแล้ว อันนี้เราจะทดสอบมอเตอร์สตาร์ทนะครับก่อนที่จะเลื่อนว่าว่ามอเตอร์สตาร์ทมันทำงานไหมแล้วก็เสียบตัวนี้นะครับ เสียบตัวนี้นะครับตัวนี้เราเรียกว่าขั้ว ขั้วห้าสิบนะครับ มันจะมีขั้วห้าสิบ ขั้วสามสิบ นะแล้วก็ขั้วสี่ นะจำไว้นะอันนี้ขั้วอะไรนะ
สิบ
ห้าสิบ ขั้ว สามสิบ
สามสิบ
แล้วก็ ขั้วสี่ อันนี้คือขั้วสี่ นะครับ เราก็เอา สาย นะครับ มาพ่วงสายขั้วลบอันนี้ขั้วลบนะดู นะ สีขั้วลบเนาะ แล้วก็ ขั้วลบก็คือคีบที่โครงมันเลยนะ โอเค นะครับหลังจากนั้นเอาขั้วบวก คีบที่ขั้วอะไร
ขั้ว บวก
ไม่
ขั้วสี่
ขั้วไม่ ขั้วห้าสิบ
ห้าสิบ
ระวังนะครับอย่าให้มันลงกราวเลย โอเค หลังจากนั้นก็ ลองแตะดู อันนี้คือสีแดงขั้วบวกขั้วบวก ต่อไปที่ขั้วอะไร
ขั้วสี่สิบ
ฮะ
ขั้วห้าสิบ
อ่าขั้วห้าสิบนะ เวลาคีบให้คีบตัวคีบอยู่ที่ตัวเรือนก่อนนะ นะครับเสร็จแล้วก็เอามาแตะแตะดู ครับ มันต้องไม่ไม่เกิดประกายไฟ ต้องไม่เกิดอะไรขึ้นนะต้องไม่เกิดนะ โอเคปลอดภัยแล้วคีบเลยครับ หลังจากนั้นก็เอาขั้วอะไร
ขั้วสี่สิบ
ไม่ใช่
สามสิบ
<laughs> ขั้วสามสิบ จี้ที่ขั้ว ขั้วอะไร
ขั้วห้าสิบ
อ่าขั้วห้าสิบนะครับดูแล้วมันจะหมุนไหม แน่ครับ อ่าหมุนนะ เห็นไหม แสดงว่ามอเตอร์สตาร์ทนี้
ใช้ได้
ใช้ได้ฉะนั้น อันนี้คือเราทดสอบก่อนก่อนจะรื้อก่อนจะเรียน โอเคไหม งั้นเวลาประกอบเสร็จมันต้องหมุนได้แบบนี้นะ โอเคอ่ะลองทำดูครับ stop เลย อ่าเมื่อเรารื้อมอเตอร์สตาร์ทแบบทดรอบออกมาแล้วนะครับเราก็จะมองเห็น แน่เรามองเห็นอะไรครับเห็นไหมคืออะไร คืออะไรครับ มองมองมอง เราจะมองเห็นสะพานนี่คือสะพานครับ อ่ามีสปริงนะจำไว้นะเออ สปริงเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการเด้งตัวนี้กลับคืนนะครับ นะมันก็จะมองเห็น ขั้วนี้ นะครับ ขั้วอะไรมามาจากไหนนี่ ขั้วอะไร
ขั้วสามสิบ
อ่าขั้วสามสิบมาจากไหน มาจากขั้วบวกคอย เพราะไม่ใช่ขั้วบวกแบตเตอรี่โอ้ผิดนี่มาจากขั้วบวกแบตเตอรี่ ใช่ไหม นะครับมาจากขั้วบวกขั้วบวกแบตเตอรี่ แล้ว อ่า ตัวนี้ไปไหน
ขั้วสี่
อ่าขั้ว C มาจาก มาจากตัวนี้ นะครับมาจากมอเตอร์ตัวนี้ เนาะโอเคไหมนะครับก็คือ มันจะ เวลามันทำงานนะครับ เวลามันทำงานเนี่ย ไฟ นะครับ ที่มาจากขั้วอะไร ห้าสิบ มันจะมาทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก ที่ ที่มอเตอร์ตัวนี้ จะทำให้ตัวนี้เกิดสนามแม่เหล็ก เมื่อตัวนี้เกิดสนามแม่เหล็กนะครับ มันก็จะดูด ดูดให้สะพานไฟ นะครับหาเสียบให้ตรงรูนี้อ่า ดูดให้สะพานไฟตัวเนี้ยมันเข้าไปข้างในครับ เนี่ย มันติดคาอะไรข้างใน อ่าเนี่ย ดูดให้ดูดให้สะพานไฟตัวเนี้ยลงไปข้างล่างครับนี่อย่างงี้ โอเค สะพานไฟตัวนี้ จะเห็นว่ามันเป็น เป็นทองทองแดงเห็นไหม เนี่ยสะพานไฟตัวนี้มันจะมาต่อเห็นไหมรอยมันต่อเนี่ย มันจะมาต่อนี้ กับตัวนี้ ให้เป็น เนื้อเดียวกัน เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ ปกติแล้วตัวนี้กับตัวนี้มันติดกันไหม ดูดิมองดิ มันไม่ติดกันนะมันมันอยู่คนละฝั่ง ไฟมันก็จะมารอแค่ตรงนี้ มาจากขั้วบวกแบตเตอรี่นะ มันจะมารอแค่ตรงนี้นะโอเค แต่ว่า ไฟที่จะมาเลี้ยงมอเตอร์สตาร์ทให้หมุนเนี่ย มันยังมาไม่ได้มันต้องอาศัยอะไร อาศัยสะพานไฟ นะครับ นะสะพานไฟตัวนี้ มันจะต่อก็ต่อก็ต่อเมื่ออะไร นะ
มีมอเตอร์
อ่า ตัวนี้เกิดสนามแม่เหล็ก เพราะว่ามีไฟมาเลี้ยงขั้วห้าสิบ ตัวนี้จะเกิดสนามแม่เหล็กดูดให้อะไร ดูดให้ ดูดให้สะพานไฟตัวนี้เลื่อนลงไปต่อต่อขั้วอะไร
ขั้วสามสิบ
ตัวตัวนะขั้วสามสิบกับขั้ว C ฉะนั้นขั้ว C ก็มีไฟแล้ว พอขั้ว C ขั้ว C มีไฟขั้ว C ก็ไป อะไรครับ ไปไหน
มอเตอร์
อ่าไปมอเตอร์นะครับ เนี่ยไปมอเตอร์ตัวนี้ มามาตัวนี้ มาตัวนี้ครับ แล้วทำให้มอเตอร์หมุน โอเค อ่ามอเตอร์หมุนก็ มาขับกับเฟืองนี้ครับ อ่า เฟืองนี้ก็จะไปขบกับเฟืองข้างในแล้วทำให้มอเตอร์สตาร์ทหมุน นี่นะครับ โอเคนี่คือหลักการทำงานของมัน นะครับ ภายในมอเตอร์ตัวนี้จะมี อ่าขั้ว ขั้วดึงครับ คือมีไฟมาเลี้ยงปุ๊บมันจะดึง มันจะดึงให้ เฟืองตัวนี้เลื่อนออก นะครับเลื่อนออกไปข้างนอกแล้วก็ยึดอะไร แล้วก็ต่อต่อสะพานไฟตัวนี้ ต่อสะพานไฟตัวนี้ให้มันต่อ นะครับ เนี่ยต่อสะพานไฟให้มันต่อโอเค นะครับฉะนั้นตัวนี้คือมอเตอร์นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ solenoid นะครับเป็นมอเตอร์ชนิดหนึ่งตัว solenoid ของมอเตอร์สตาร์ทตัวนี้จะอยู่ข้างนอก เดี๋ยวก็จะสอนในทีนึงว่าตัว solenoid ทำหน้าที่อะไรนะครับ ตัวนี้ก็คือมอเตอร์สตาร์ทตัวหนึ่ง นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ทำหน้าที่อะไร ดูด ให้สะพานไฟต่อกัน กับอะไรทำหน้าที่อะไร ในการดึงให้เฟืองออกไปขบกับมอเตอร์สตาร์ทก็ไปขบกับล้อเชื้อแรง เนี่ยไปขบกับตัวนี้ เนี่ย วิ่งมาขบกับตัวนี้ เพื่อให้เครื่องยนต์มันหมุนไง โอเคไหม นะครับอ่ะ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือตัวมอเตอร์นะ เมื่อมีไฟป้อนมาที่ขั้ว C เนี่ยมันก็จะหมุนใช่ไหม ใช่ไหม พอหมุนปั๊บมันก็จะมา เอ่อ ขบกับตัวนี้ นะครับขบกับตัวนี้ตัวเฟืองนี้ นี่ครับ ตัวเฟืองนี้ก็จะขบกับ เฟืองตัวใหญ่ นะครับเฟืองตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็จะหมุนใช่ไหมครับก็จะหมุน แต่พอ สะพานไฟที่ทำงานเนี่ย นอกจากจะทำหน้าที่ในการต่อทางไฟแล้ว เนี่ยต่อทางไฟตัวนี้ นอกจากจะทำหน้าที่ในการต่อทางไฟมันเป็นอะไรลูกปืนหล่นไป นอกจากจะทำหน้าที่ในการต่อทางไฟ แบบเนี้ย ต่อทางไฟแล้วมันก็จะมาดัน เนี่ย มาดันอะไรครับ มาดัน ให้ เฟืองของมอเตอร์สตาร์ทเลื่อนออกไปข้างนอกเนี่ยดันนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหม คือดันด้วยแล้วก็ต่อทางไฟด้วยตัวนี้จะเป็นสะพานไฟ นะครับ ต่อทางไฟ นะครับให้ตัวนี้เลื่อนไปขบกับ ล้อเชื้อแรงส่วนตัวนี้ก็จะหมุนไป เห็นไหมไอตอนตอนที่เราทดสอบมันเลยเห็นไหมมันมันดันออกไปข้างนอก สังเกตไหม มันดันออกมา ใช่ไหมถ้าถ้าไม่ดันออกมันก็จะขบกับล้อเชื้อแรงไม่ได้ ต้องดัน เนี่ยนะครับพอดันปุ๊บตัวนี้มันก็จะต่อทางไฟด้วย นะครับ ดันปั๊บต่อทางไฟ นะครับเพื่อที่ไปให้ไฟมาเลี้ยงมอเตอร์สตาร์ท โอเคไหมโอเคครับ stop นี่ก็น่าจะเป็นแปรงถ่านนะครับลองขอดู ทำ mark ไว้ก็ดีเหมือนกันนะ มาไว้ แกะออกมาเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้ก็เป็นแปรงถ่าน เนี่ยแปรงถ่านนะครับ โอเค จะมีแปรงถ่านบวกกับแปรงถ่านลบ ตัวสายไฟนี่คือแปรงถ่านบวก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแปรงถ่านลบเนี่ยตัวนี้ขั้วลบ ครับโอเค แปรงถ่านบวก นะครับแปรงถ่านบวกเนี่ยมันจะมาที่ขดลวด field coil เรียกขดลวด field coil นะครับ แล้วก็แปรงถ่านลบ แปรงถ่านลบ แปรงถ่านลบจะติดอยู่กับโครง สังเกตได้ง่ายนะครับ อันนี้เราจะสามารถดึงออกได้เลย นะครับ ดึงทุ่นออกได้เลยครับ เนี่ยดึงออกได้เลยครับตัวนี้ โอเค นั่นเองส่วนตัวแปรงถ่านตัวนี้ เราก็จะรื้อก็ต่อเมื่อมันหมด แปรงถ่านตัวนี้หมดหมดคือมันสั้นลงครับตัวนี้มันสั้น พอใช้งานไปนานมันจะสึกเด้ สึก ครับคือเราสตาร์ทบ่อยๆเมื่อไหร่ยิ่งสตาร์ทบ่อยยิ่งสึก นั้นไม่จำเป็นก็อย่าสตาร์ทเครื่อง นะครับแต่ว่ามันก็ต้องสตาร์ทอยู่นั่นแหละใช่ไหม คือ ไม่ใช่ว่าดับเครื่องบ่อยเนี่ยดับบ่อยดับบ่อยก็มอเตอร์สตาร์ทก็ทำงาน ทุกครั้งที่เราสตาร์ทใช่ไหม งั้นบางอย่างก็ไม่ต้องไม่ต้องดับเครื่อง ใช่ไหม นะครับ ถ้าเราดับเครื่องแล้วเราต้องสตาร์ทสตาร์ทก็คือทำให้ตัวนี้มันสึกหรอ นะแปลงถ่านตัวนี้มันจะ มาขบกับ เขาเรียกว่าซี่ commutator ตัวนี้เรียกว่า commutator ทั้งหมดนี้คือทุ่น armature นะเรียก armature ส่วนตัวนี้คือขดลวด field coil หรือขดลวดสร้างสนามแม่เหล็ก ขดลวดตัวนี้จะทำหน้าที่ในการทำให้มอเตอร์สตาร์ทมันหมุน โอเค เรียกขดลวดสนามแม่เหล็กนะครับ อันนี้คือทุ่น armature อันนี้คืออะไร commutator โอเค ลองประกอบสิ อ่านะครับมาดูนี่มาดูนี่มา เนี่ยเมื่อเราใส่เสร็จแล้ว โฟกัสไม่ได้เลย นี่นี่เมื่อเราใส่เสร็จแล้ว สปริงเนี่ยสปริงมันต้องกดแบบนี้นะสังเกตดู นี่เนี่ยเนี่ย นะครับ สปริงต้องกดแบบนี้ ดูดูดู มันจะแข็งมาลองจับใช่ไหม เนี่ยมันจะแข็งมากเลยเนี่ย นี่ครับมันจะมีแรงกดสปริงเยอะเลย ครับ อาจจะมีแรงกดแรงฐานเยอะ แบบนี้ทุกตัวเลยนะ เนี่ย นะครับ เสร็จแล้ว ก็สังเกตว่า พวกเนี้ย ขดลวดพวกนี้นะครับจะต้องไม่สัมผัสกับกราว อันนี้คืออันนี้คือลวดขดลวด field coil มันต้องไม่สัมผัสกับตัวอื่นนะมันต้องลอยๆนะครับแบบนี้สังเกต เนี่ย เวลาประกอบอย่าให้มันสัมผัสกับโครงนะ มันต้องอยู่ข้างในเนี่ย นะครับ โครงมันจะมีฝาฝาปิด นี่เราทำ mark ไว้ตรงนี้เนาะ นี่ mark มันใช่ไหม เวลาเราใส่ก็ mark mark เดิมมันอยู่นี่เห็นไหม นี่ mark เดิมมันหรือเปล่ามันดูนี่ mark เดิมไหม
มากเลย
mark เดิมเนาะแล้วก็ใส่ เห็นไหม มันก็ตรง mark เดิมมันโอเค เนี่ย หลังจากนั้นเราก็ใส่ สกรูเลยครับ โอเค อ่าสกรูมาใส่ ยกขึ้น ถ้าเราทำ mark เดิมสกรูมันจะใส่ง่ายเลยแหละ เราต้องใส่ฝาครอบเลยเพื่อป้องกันแปรงถ่านหลุด เห็นเราบีบเบาๆนะไม่ได้บีบแรง มาตรง จากนั้นแล้วก็ วางไว้ ตรงนี้ถูกไหม อ่านี้แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เฟือง ถ้าเราเนี่ยใส่เฟืองนี้ โอเค อันนี้คือลูกปืน ลูกปืนห้าตัวเนี่ยทำหน้าที่ ป้องกันความฝืด นะครับ ให้มันหมุนในคล่อง แล้วเราก็ใส่เข้าไป ครับ โอเค จะเข้าไหม
ไม่เข้าครับอาจารย์
ไม่เข้าเราก็ ถ้าจะเอาลูกปืนออก ใส่ก่อน เข้าไหม
ไม่เข้าครับ
งั้นก็จับไว้ต้องใส่พร้อมกัน แบบนี้ อืมเอา
ให้ผมใส่ไหมครับอาจารย์
อืม
ให้ผมใส่
นี่ใช่ละเรียบร้อย โอเค อ่าหลังจากนั้นก็ใส่ฝา อืม เรียบร้อย มาร์กตรง เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่สกรู ไปควงมา อืม ไปควงแบน มีควงแบนไหม แบนตัวใหญ่เลย
ครูครับ